สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ ได้มาเมื่อห้าวันก่อนครับท่าน แต่ไม่มีเวลาที่จะมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านดูว่าเป็นปีพศอะไร จำนวนการการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่และเหรียญที่ เป็น ยู เอ็น ซี นั้นหยุดตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นนี่แหละสำคัญมากนะครับท่าน เหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับท่านเพราะว่า ยู เอ็น ซี นี่ นัก สะสมมือสมัครเล่นนี่ไม่ค่อยมีกันหรอกครับท่านสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแบบ ที่ผ่านการใช้ในระบบหมุนเวียนทุกวันเนี่ยมีแน่นอนครับท่าน <coughs> เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ ดูนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับจะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องพลิกกลับไปดูด้านหลังครับแต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน รอดูแป๊บหนึ่งนะครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับท่านนับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมจริงไหมนี่ครับโอเคนะครับ ด้านหน้าขององค์ท่านคือ ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านชัดเจนนะครับท่านดูสิครับเนี่ยดูใกล้เลยก็ได้ครับท่านซูมเข้ามาใกล้เลยครับนี่รัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ที่สำคัญคือบรมรูปพระองค์ท่านชัดเจ๋วมากเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้เหรียญนี้นะครับท่าน เป็นปีพศอะไรนั้นรอรอแป๊บหนึ่งนะครับท่านไม่ต้องรีบร้อนครับผมปิดกลับไปดูรอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เรามาดูขอบเฟืองดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างขอบเฟืองสำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่านว่าจะสวยงามขนาดไหนสำหรับขอบเฟืองนะครับคมชัดเจ๋วหรือเปล่า นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับท่านเหรียญนี้นะครับ สุดยอดจริงครับขอบเฟืองนะครับเนี่ย ดูสิครับว่ามีระบบววี่อะไรไหม เหรียญนี้จะสมบูรณ์แบบขนาดไหนขอให้พี่ๆเพื่อนน้องค่อยดูนะครับท่านอุ้ยมีอยู่ครับจุดหนึ่งครับเห็นแล้วครับ เห็นจุดหนึ่งไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับแค่นี้นิดเดียวเองครับท่านถ้าอีสองจุดเองนี่ไม่ใช่ครับ เพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับก็น่าจะรู้ดีนะ เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ย ด้านหลังนะครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดโอ้โหครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยสิครับเนี่ย สำหรับเหรียญนี้ครับ สองห้าสี่หนึ่งเนี่ยติดอยู่ที่อันดับที่ ที่ห้าครับใช่เปล่าครับเนี่ย อันดับที่หนึ่งคือสี่ศูนย์สี่หก ห้าสามห้าหนึ่งใช่ นี่ครับ อันดับที่ห้าครับ ก็ที่เป็นเหรียญที่หายากครับอันดับที่ห้านะครับนี่สำหรับเหรียญนี้ครับ แล้วตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับเนี่ย วัดเบญจมบพิตรนะครับดูสิครับใกล้ๆเลยครับว่า คมชัดแจ๋วขนาดไหนสำหรับวัดเบญจมบพิตรนะครับ โอ้ยทำไมกล้องมันมัวอย่างนี้เลยเนี่ย ไม่มัวครับเพราะผมซูมขึ้นไปมากเกินไปครับมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วตรงกลางต่ำลงมาอีกนิดนี่คือกระเบื้องครับเห็นชัดเจนไหมกระเบื้องครับ เห็นชัดเจนนะครับเห็นกระเบื้อง ไม่มีอะไรขีดข่วนเลยครับท่านสำหรับกระเบื้องครับเห็นทุกทุกแผ่นเลยครับเนี่ย ตั้งแต่ตัวบาทนี้ไล่ขึ้นมาถึงหน้าประตูเลยครับสวยงามมากนะครับสำหรับกระเบื้องนี้นะครับท่าน ส่วนด้าน สุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ เรามาดูจำนวนการผลิตดีกว่านะครับท่านว่าเท่าไหร่ครับ เอา หาจุดหมายไม่เจอแล้วทีนี้ อยู่ตัวไหนปีสองห้าสี่หนึ่งเนี่ย รอแป๊บนึงนะครับท่าน มันงงๆอยู่เนี่ยมันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมไม่ได้รีวิวนานครับผมก็เลยเป็นอย่างนี้ครับท่าน ผมจะให้ดูครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เอาสองห้าสี่หนึ่ง สามสิบเอ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน สามสิบเอ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทพอดีพอดีครับท่าน หนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับ แพงมากนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับถึง ยู เอ็น ซี นี่ได้แน่นอนครับหนึ่งร้อยบาทครับ แต่ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบถึงหกสิบบาทเลยนะครับ